แต่ว่าเขาพูดจริง ทางของคนที่ปฏิบัติในทางชอบธรรมนั้น
Of the righteous
เขาฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างครบถ้วน เขาไม่เลือกบางข้อที่ถูกใจ
Just choose
และก็ละเว้นบางข้อที่ทำยาก
left some
คนที่ปฏิบัติอย่างนี้เขารักสิ่งดีเขาเกลียดสิ่งเลว
practice
คนที่ทำอย่างนี้อะไรที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องเอาเปรียบผู้อื่น
They
เขาไม่ชอบ เขาไม่ทำ เขาเป็นน้ำหมึกที่เขียนได้ชัดดูออกบอกถูก ไม่ใช่เป็นหมึกที่จาง บ้านเช่าที่ผมอยู่ บนเมืองเซนเกเบรียลนั้นเวลาจะจอดรถกลางคืนจะต้อง ขอ permit จอดค้างคืน ถ้าไม่มี permit ก็ได้ตั๋ว ผมก็ได้ไปซื้อ permit แล้วก็เขียนวางไว้หน้ารถ รุ่งเช้าผมก็ได้รับตั๋ว บอกว่าต้องไปเสียค่าปรับ ผมก็สงสัย เอ๊ะ ทำไม เราก็ซื้อแล้ว ไม่ได้หมดอายุ แต่เหตุผลอะไรพี่น้องทราบไหมครับ ตัวหนังสือมันจาง ตัวหนังสือบนตั๋วมันจาง มันดูไม่ออกว่ามันทะเบียนรถคันไหน กระโดด แต่ตัวหนังสือจางในโลกนี้ไปคุยกันได้ ไม่ถูกปรับ แต่ถ้าตัวหนังสือจางชีวิตใน ตัวหนังสือในชีวิตของเรานี่จาง คุยไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องเป็นผู้ที่ดูออกบอกถูก อาจารย์เปาโลได้บอกไว้ใน2โครินธ์บท3ข้อ3ว่าท่านทั้งหลายเป็นตัวหนังสือของพระคริสต์ที่ไม่ได้เขียนด้วย น้ำหมึก แต่เขียนด้วยพระวิญญาณ ไม่ได้เขียนไว้บนศิลาแต่เขียนไว้ที่ดวงใจของมนุษย์ ใจของมนุษย์ต้องดูเราออกว่าเราเป็นคนอย่างไร W ตัวที่3และคำพูดความจริงออกจากใจของตน คือคำว่า word คำพูด คำพูดของเขาต้องดีต่อผู้อื่นเสมอ ข่าวลือไม่กระจาย ข่าวร้ายไม่ พี่น้องไม่ค่อยรู้กลอนกันหรอครับ ข่าวลือไม่กระจายข่าวร้ายไม่กระพือ ครับไม่กระพือ เขาเลียนแบบพระเยซูคริสต์ที่เป็นผู้ที่อ่อนสุภาพ อะไรที่ทำให้เพื่อนบ้านเจ็บตัวเจ็บใจเขาไม่ทำ เขาดำเนินชีวิตอยู่ในกฎทองกฎทองคำ เวลาเราพูดถึงทองคำเนี่ย เรานึกถึงอย่างน้อยสองสิ่ง อย่างแรกเรานึกถึงว่า มีเงินเขาก็นับว่าเป็น มีทองเอามีเงินเป็นน้องกันครับ มีทองนับเป็น สมมติกลับกันมีเงินนับว่าเป็นพี่ แล้วมันมีอะไรล่ะครับ มีหนี้นับว่าเป็นน้องโอเค ไปกันได้ โอ้มีหนี้แล้วยังรับเป็นน้องอยู่แล้วครับใช้หนี้กันแย่เลยนะ ทองอีกอันหนึ่งเรานึกถึง เสียทองเท่าหัว โอ้หลายคนส่ายศีรษะบอกว่าเอาไปเลย คำโบราณบอกเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสีย หัวให้ใคร เดี๋ยวนี้เสียทองเท่าหัว ขอเชิญเอาผัวฉันไป ครับ เธอไปได้ฉันก็ไปได้เธอทำได้ฉันก็ทำได้ ครับสมัยนี้สังคมเราก็ความเท่าเทียมกันใช่ไหมครับสมัยก่อนผู้ชายต้อง เป็นช้างเท้าหน้าต้องหาเงินต้องเข้าบ้านต้องมีเงินมาสู่มาขอโหเป็นผู้หญิงก็คงเหมือนกับแม่พลอยนั่นแหละประมาณอย่างนั้นแหละครับ ก็ชีวิตก็อย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป คนอย่างนี้ กฎทองคำได้บอกไว้ว่า นี่คือกฎทองคำนะครับ นี่กฎทองคำแท้ๆลูกาบท6ข้อ31กล่าวไว้ว่าถ้าท่านต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อท่านอย่างไรท่านก็จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างนั้นนี่คือกฎทองคำไม่ใช่เรื่อง ผัวเมียไม่ใช่เรื่องหนี้สิน คือเรื่องของการปฏิบัติ ถ้าผู้อื่นด่าหรือนินทาว่าร้ายเขาก็ไม่โต้ตอบ ผมเองมีบ้านอยู่ ติดวัดนะครับในสมัยเรียนมัธยม ผมก็ ฉุดขึ้นไป บ้านผมเรียกว่าดอยนะ ดอยนี่ก็คือภูเขาเล็กๆไม่ได้สูงที่ต้องขึ้นไปบนยอด วัดอยู่บนดอย ในวัดนี่เขาก็จะมี คำคมอะไรต่อมีอะไรนะครับพระเณรท่านก็ชอบเขียนมาติด ก็ชอบไปอ่าน ก็เรื่องของสุนัขเรื่องของงานการกัดเนี่ยแหละครับ <coughs> เขาเขียนไว้ว่า หมากัดอย่ากัดตอบ คือภาษิต ให้พินิจว่าคนพาล เลวปานหมา หนักแน่นนะฮะ หมากัดเรากัดตอบก็เรียกว่าเราคือหมาเหมือนกัน นั่นแหละเอ่ย ทีนี้ผมก็ได้ไปได้ยินเรื่องราวของชายคนหนึ่งถูกสุนัขกัด แต่ปรากฏว่า เขาถูกกัดหลายครั้ง และชายคนนี้ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของสุนัขวันหนึ่งเขาไปกัดสุนัขตอบ พี่น้องนึกสภาพคนกัดสุนัข สุนัขก็คงจะตกใจเหมือนกันเอ๊ะไม่เคยเห็นคนมากัดมันก็วิ่งหนีเจ้าของเห็นไปฟ้อง ไปแจ้งความไปเอาความกัน ชายคนที่กัดสุนัขก็คิดว่า ชนะแน่แล้วเพราะว่าถูกกัดก่อนเนี่ย ผมกัดตอบ ศาลพิพากษา ระหว่างสุนัขกับคนใครชนะ สุนัขชนะ โดยศาลให้ ความเห็นอย่างนี้ว่าที่สุนัขกัดนั้นก็เป็นเพราะว่าสุนัขป้องกันตัว เพราะว่ามันมีปากไว้แค่กัดมันไม่มีความคิดมันไม่รู้ว่านี่คือคนหรือสุนัขหรืออะไรขอให้มันได้กัด แต่คุณเป็นคนมีความคิดคุณไปกัดสุนัขตอบ คุณผิดคุณถูกปรับเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปกัดสุนัขตอบนะครับ ตีได้แต่อย่ากัด ขอบคุณครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วก็ เราเรียกว่าอะไรครับ อากาศเย็นนะครับก็ ต้อง อมยาไปหลายแผงขอบคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นคำพูดของเขาดีกับคนอื่นอยู่เสมอ นะครับ การใช้คำพูดของคนเรานี่โดยเฉพาะคนไทยนี่เรื่องปากนี่พูด เรามีคำอุปมาอุปไมยเรื่องปากไว้เยอะ จะชั่วจะดีก็อยู่ที่ ปาก ลองดูนะฮะเรามีปากหอยปากปู มีปากเรามีปากมาก ปากตลาดปากจัด ปากปลาร้าปากสว่างปากโป้งปากเปาะปากตะไคโอ้ปากหนักเรามีปากเยอะแสดงเรื่องการพูดหรือการใช้ปากของคนเรานี่เยอะ และคนไทยก็เป็นเจ้าบทเจ้ากลอนก็หาปากมาซะเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับเราเองก็ต้องระวัง ปากของเราไว้คำพูด ยากอบบท3ข้อ2บอกว่าคนเราทำผิดได้หลายอย่าง แต่ถ้าไม่ผิดทางวาจา ก็เป็นคนดีรอบคอบและสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย เรื่องของการใช้คำพูด ผมก็นิยมชมชอบท่านหนึ่ง ไม่ทราบว่าใครมาจากอินเดียบ้างครับ ท่านมหาตมะคานธี ท่านก็ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับชีวิตเยอะ และท่านก็ตั้งใจไว้ว่า ท่านจะไม่พูดในวันหนึ่ง ต่อสัปดาห์ ปรากฏว่าวันนั้น ท่านต้องไปประชุม ท่านได้เป็นผู้แทนอยู่ในคณะรัฐบาล และมีคนถามเรื่องราว ท่านจะต้องตอบ แต่ท่านสัญญากับตัวเองว่าไม่พูด ท่านก็ไม่พูด แล้วทำไงครับ ท่านเขียน ในกระดาษและให้คนอื่น พูดแทน เอากับเขาสิ บางครั้งผมว่าใช้ได้นะ บางครั้งที่เราไม่พูดเนี่ยมันทำให้เราช่วยความสัมพันธ์อันดี สามีภรรยา ช่วยความสัมพันธ์ระหว่าง รถที่เราขับกับอีกคนหนึ่งที่กำลังขับนะมันช่วยได้ มันช่วยได้ ลองตั้งไว้สักวันสิครับ จริงๆไม่ต้องถึงวันหรอก เอาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งกำหนดไว้ ชั่วโมงไหนของวันก็ได้ว่าช่วงนี้นะ ฉันจะไม่พูด โทรศัพท์มาฉันจะไม่รับ ฉันจะเทคเอา ลองดูอาจจะได้นะ ลองดู เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปเยอะนะครับ ผมก็พยายามทำอยู่ แต่บางครั้งก็หลุดนะครับ W ตัวที่ 4 ก็คือ พระคัมภีร์บอกว่า เขาให้เกียรติแก่ผู้ยำเกรงพระเจ้า ผมใช้คำว่า worthy ก็คือเห็นคุณค่าของคนที่ภายในไม่ใช่ภายนอก โดยทั่วไปคนนับถือกันที่ภายนอก แต่งตัวโก้บ้านหลังโตรถคันใหญ่ก็ว่ากันไป แต่พระเจ้าทอดพระเนตร ที่จิตใจ เมื่อพระเจ้าได้ทรงใช้ซามูเอลไปที่บ้านของเจสซีเพื่อจะ เจิมผู้หนึ่งผู้ใดมาเป็นกษัตริย์ ซามูเอลก็มองดูบรรดาพี่ๆของ ดาวิด รูปร่างใหญ่โตทะมัดทะแมงแข็งแรงชายชาติทหารจะเจิมแล้ว แต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลบอกว่าอย่ามองคนที่ภายนอก แต่มองคนที่ภายใน มองคนที่ใจ คำนี้อาจจะฟังดูไม่ค่อยเพราะ คนถ่อย นี่สำนวนจีนเลยนะครับ คนถ่อย คือคนที่พระเจ้าไม่ยอมรับ พระคัมภีร์พูดถึงคนถ่อยมีไหมครับพี่น้องเจอไหมครับคนถ่อย อยู่ข้อไหนครับ ข้อที่5ข้อ4ในสายตาของเขาคนถ่อย คนถ่อยแปลว่าคนที่พระเจ้าไม่ยอมรับ ถ้าพระเจ้าไม่ยอมรับ เขาคนนี้ก็ไม่ยอมรับด้วย แต่คนใดที่ยำเกรงพระเจ้าก็คือคนที่พระเจ้ายอมรับเขาก็ให้เกียรติและยกชู